สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กระถินน้อยมาพร้อมกับอากาศที่ขมุกขมัวคือจั่งฝนสิตกหรือจั่งสิบ่ตกก็บ่แน่ใจจ้า ตอนนี้กระถินน้อยกำลังต้มซี้นจ้าพี่น้องเป็นซี้นเศษเนื้อแล้วก็เป็นพวกเครื่องในเนาะ ก็คือมื้อนี้กระถินน้อยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนูอ่อมเนื้อค่ะ สูตรแบบว่าเปื่อยยำง่ายบ่เหนียวบ่ติดฟันบ่อิหยังเลยค่ะ อันนี้คือกระถินน้อยต้มเนื้อกับใส่เกลือกับตะไคร้แค่นั้นจ้ะ อันนี้ก็ต้มมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะจ้ะ เนื้อแล้วก็เครื่องในของเราก็เปื่อยได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปกระถินน้อยก็จะพามาเตรียมเครื่องสำหรับเฮ็ดอ่อมเนาะจ้ะ ก็จะมีบักพริกหัวหอมตะไคร้แล้วก็มีผักต่างๆจ้ะพี่น้อง เอ่อ อันมื้อนี้กระถินน้อยสิใส่เป็นต้นหอมแล้วก็โหระพาใบบักกูดแล้วก็มีผักอีเลิศเนาะจ้ะ แล้วก็มียอดบักพริกนิดหน่อยใส่บักเขือนำจักหน่อย อ่อมเนื้อใส่บักเขือจ้า ขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะตำตะไคร้ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าบักพริกแห้งเรือนกระถินน้อยคือแบบตำแป๊บเดียวแบบบึบๆๆหาเทื่อคือแตกเนาะ เราก็ต้องเอาตะไคร้มาตำก่อนจ้ะ ตำแบบหยาบๆจ้ะ บ่ได้ละเอียดคักปานใดดอก อันนี้ก็เป็นบักพริกแห้งจ้ะ ความเผ็ดก็ตามความชอบของแต่ละคนเลยเด้อจ้ะ นี่ค่ะ บักพริกคันจะให้กรอบก็คือเอาออกตากแดดทุกอาทิตย์เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้หัวหอมแดงจ้ะ แล้วก็มีกระเทียมกลีบหนึ่งจ้ะ เพื่อให้เนื้อมันมีความหอมความแซ่บเนาะ นี่ค่ะก็ตำปลกปกเปกพอให้มันอันนี้ มื้อนี้กระถินน้อยอ่อมใส่เตาถ่านจ้ะ แต่ว่ากระถินน้อยก็คือก่อนหน้านั้นกระถินน้อยเฮ็ดกับข้าวจะใส่หม้อเนาะ แต่ว่ามันเป็นควันแล้วก็มันเห็นบ่ค่อยชัด มื้อนี้กระถินน้อยก็เลยสิเฮ็ดใส่กระทะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เอาเครื่องแกงไปคั่วให้มันหอม จากนั้นก็เอาเนื้อลงไปคั่วให้มันหอมเข้ากันเนาะจ้ะ แต่ว่าเนื้อเนื้อของเราน่ะมันเปื่อยไปแล้วเนาะจ้ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ใส่เนื้อรวมเครื่องในประมาณครึ่งกิโลจ้ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือครึ่งช้อน ผงชูรสนำลงไปเลยค่ะ ตามความชอบของแต่ละคน แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกประมาณทัพพีหนึ่งกับอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ อันนี้คือกะปริมาณเครื่องปรุงตามที่กระถินน้อยมักกินเนาะ แต่ถ้าผู้ใดแบบว่าบ่มักแบบรสชาติคือกระถินน้อยก็สามารถปรับเปลี่ยนเครื่องปรุงได้เด้อจ้ะ นี่เราก็คั่วๆรวนๆให้เครื่องแกงแล้วก็เนื้อ อันนี้คือเฮ็ดให้มันเป็นความหอมจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ถ้าผู้ใดอยากใส่ขมนะให้เอาบีใส่นำเด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้กระถินน้อยคือเฮ็ดสูตรทั่วไปบ่ได้เฮ็ดขมเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำล้างครกจ้ะใส่ลงไปเลย หลังจากที่เรารวนเนื้อให้มันมีกลิ่นหอมแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปตามความชอบผู้ใดมักน้ำหลายใส่หลายผู้ใดมักน้ำน้อยใส่น้อยจ้ะมื้อนี้กระถินน้อยจะเฮ็ดแบบคลุกคลิกจักหน่อยจ้ะบ่ได้เฮ็ดน้ำหลายเนาะมื้อนี้เป็นแบบสูตรบ่ขมเด้อจ้ะนี่ค่ะเราก็จะเอาบักเขือที่เราแช่น้ำเกลือไว้ลงไปก่อนเนาะเพราะว่าบักเขือมันสุกยากบักเขือถ้าบ่ให้ดำก็คือต้องแช่ในน้ำเกลือเด้อจ้ะอันนี้เอิ้นว่าบักบักเขือเปราะบ่จ้ะนี่ค่ะจากนั้นเราก็รอค่ะรอรอให้บักเขือกับเนื้อมันสุกเข้ากันดีเนื้อสุกแล้วจ้ะเหลือบักเขือระหว่างนี้เราบ่มีหยังเฮ็ด <laughs> เราก็มาเปกรอค่ะพี่น้องนี่ส้มเกาหลีเด้อนี่จ้ากินแล้วอยู่ดีมีแฮงอันนี้แก้วงานแต่งผู้ใดบุจั่งใดก็ยินดีนำเด้อจ้างานแต่ง <laughs> นี่ค่ะจวดโอ้ยแซ่บหอมค่ะมันเป็นส้มเกาหลีค่ะหลังจากนี้เราเปกรอโอ้ยกระถินน้อยเว้าเทิงอยากหัวนี่ค่ะเราก็โอ้เอ้ยอ่อมอ่าเนื้อกับบักเขือสุกแล้วเราก็จะเริ่มใส่ผักอย่างอื่นเนาะจ้ะใบผักอีเลิศนี่ก็คือสำหรับอ่อมกระถินน้อยคือขาดบ่ได้เนาะจ้ะกับใบโหระพามันจะแซ่บจะหอมเป็นพิเศษเนาะถ้ากระถินน้อยใส่ใบโหระพาผักอีเลิศแล้วกระถินน้อยจะบ่ได้ใส่ผักอีตูเด้อจ้ะนี่ก็ใส่ใบบักกูดลงไปพร้อมแต่ถ้าผู้ใดอยากใส่ผักอีตูหรือว่าผักชีลาวหรือว่าผักกาดผักกะหล่ำก็สามารถใส่ได้คือกันจ้ะใส่ผักตามที่เราหาได้เนาะอันนี้กระถินน้อยคือใส่ผักตามที่กระถินน้อยมีอยู่ในสวนครัวหลังบ้านจากนั้นเราก็คนให้ผักมันสุกสลดจักหน่อยหนึ่งจ้ะก็เป็นอันใส่ได้แล้วลูกโดดก็ใส่ได้จ้ะมื้อนี้เฮ็ดแบบรสชาติแบบเผ็ดๆจวดๆเข้มข้นเข้มข้นจ้ะผู้ใดอยากแบบว่าเฮ็ดอ่าอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนปรุงหม้อเนาะจ้ะอ่อมเนื้อขาดบ่ได้ก็คือใส่ข้าวคั่วโรยลงไปจ้ะให้มันหอมมันแซ่บแล้วน้ำมันก็จะเป็นอั่วรั่วเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นสูตรแบบว่าอ่อมแบบเนื้อเปื่อยเพื่อให้มันกินง่ายแล้วก็แบบว่าคือปกติถ้าเรากินอ่อมเนื้อเนาะจ้ะเนื้อถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดแบบว่าสุกพอรวนๆมันจะบ่หยาบแต่ถ้าสุกไปอีกสเต็ปหนึ่งมันจะหยาบแต่ถ้าเปื่อยเลยมันก็จะบ่หยาบจ้ะอันนี้กระถินน้อยก็เลยต้มให้มันเปื่อยก่อนเนาะนี่ค่ะจากนั้นกระถินน้อยก็จะเสิร์ฟใส่พระถาดใบเก่าของกระถินน้อยเลยเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องอันนี้คือผู้เฒ่าก็กินได้เด็กน้อยกินได้ค่ะเพราะว่าเนื้อมันเปื่อยดีอันนี้ก็ลิ้นอีกรอบนึงค่ะโอ้ยพี่น้องอย่าว่ากระถินน้อยเด้อกระถินน้อยก็เฮ็ดแบบให้คลิปมันมีสีสันไปค่ะแต่ว่าก็กินอีหลีอยู่ <laughs> มันเป็นโสมเกาหลีที่เพิ่นแช่ไว้จ้ะนี่ค่ะมาแซ่บๆนำกันกับกระถินน้อยเด้อค่ะคลิปนี้เทิงเทิงพากย์เทิงอยากหัวเจ้าของเทิงแซ่บเทิงนัวไปนำกันจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระถินน้อยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย สำหรับผู้ใดที่ยังบ่มีแจ่วจ้ำมาซื้อแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมไปไว้จ้ำเด้อจ้าตอนนี้มีโปรโมชั่นสามแถมหนึ่งถ้าบอกว่ามาจากเพจกระถินน้อยจะได้แจ่วแมงดาสามกระปุกแถมแจ่วปลาแดกบองไปให้พี่น้องได้ซิมได้จ้ำอีกกระปุกหนึ่งค่ะแอดไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสามหรือว่าโทรตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นี่เลยเด้อจ้ากระปุกละเจ็ดสิบบาทจ้าพี่น้องผู้ใดอันจดบ่ทันก็เบิ่งลิงก์ใต้คลิปเด้อ